วัสดีค่ะท่านผู้ชม รวยกันบ้างไหม อันนี้คือของวันที่ 1 ตุลานะคะ หวยออกวันเสาร์ ในตารางนี้ ถ้าชอบก็จัดไปเลย จับคู่เอาเองเลยค่ะ แต่อันส่วนที่จับให้ ถ้าชอบก็ซื้อ ไม่ชอบก็ผ่านนะคะ แต่ในตารางถ้าชอบตัวไหนก็คือจัดเอาเลย จับเอาเลยนะคะ อันที่จับให้ก็ 274 276 752 754 ส่วนสองตัวก็คือ 16 87 74 52 54 72 85 นะคะ ของงวดที่แล้วมันออกวันศุกร์ เข้าสามตัวนะคะ สามตัวบนนะคะ ถ้าใครจับในตารางได้ ถือว่าโชคดีนะคะ นี่ค่ะ เข้านะคะ สามตัวตรงๆ เลยนะคะ เป็นเพียงแนวทางเท่านั้นเด้อ นี่ค่ะ นี่ของวันศุกร์ เข้านะคะ 703 เข้าสามตัวบน ส่วนของวันเสาร์วันที่ 1 ตุลานี้ ถ้าท่านชอบตัวไหนก็จัด หวยไหนตรงกับเจ้าดังเจ้าเด่นก็จัดหนักจัดเต็มเลยเด้อ นี่นะคะ เป็นเพียงแนวทางเท่านั้นนะคะ ขอให้ท่านผู้ชมโชคดี ถูกหวยรวยเบอร์ เฮงๆ รวยๆ ค่ะ สวัสดีค่ะ ฝากกดติดตามช่องด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ